เพิ่นเขียนหอพระไตรปิฎก โอ้เป็นขุดคุ้มใหม่นี่ นี่ ขุดคุ้มทุกคน น่าจะปักฝังใหม่เฮ็ดเสาใหม่นี่ โอ้ด้านในเสา เสากลางนี่ทุกคน ถือว่าสถานที่นี้เป็นสถาน อ่ามรดกทางวัฒนธรรมนี่ทุกคน เป็นวัดเก่าแก่นี่ เพิ่นเขียนการบูรณะหอไตร ถือว่าเป็น หอดั้งเดิมเลย นี่เพิ่นเขียน วัดบ้านเมืองกลาง วัดเมืองกลาง โอ้เพิ่นบูรณะใหม่เฮ็ดใหม่ทุกคนเลย นี่ บ่าวเผยสิพาทุกคนเข้าไปเบิ่งด้านใน มีคนอยู่บ่ โอ้ เขตก่อสร้างเพิ่นเขียนเมียนทุกคน <coughs> เขตก่อสร้าง ระวังเนาะเพิ่นเขียนใส่ นี่ เพิ่นว่าหอตัวนี้ หอไตนี่เฮ็ดแต่สมัยข่าวฝรั่งปกครองทุกคน นี่ หอพระไตรปิฎกเพิ่นเขียนใส่โอ้ หอพระไตรปิฎก เพิ่นเขียนหอพระไตรปิฎก โอ้เป็นขุดคุ้มใหม่นี่ นี่ ขุดคุ้มทุกคน น่าจะปักฝังใหม่เฮ็ดเสาใหม่นี่ โอ้ด้านในเสา เสากลางนี่ทุกคนนี่ เสาตรงกลาง โอ้ เพิ่นบูรณะเฮ็ดใหม่เบิดทุกคน นี่คือทางขึ้นด้านเทิงทุกคน โอ้ด้านเทิงทุกคน ยังบ่มีหยังทุกคนเป็นเพิ่นกำลังบูรณะเครื่องของเพิ่นเอาออกหมดนะ นี่ทุกคน กระเบื้องแต่แต่ แต่สมัยก่อน นี่กระเบื้องแต่สมัยก่อนทุกคน นี่ กระเบื้องดินเผา โอ้เป็นแผ่นเป็นแผ่นคักนี่ กะดีเลยทุกคน เต็มหมด มันหมางออกมาเต็มถึง มันจะบูรณะปฏิสังขรณ์ใหม่ ตัวนี้ น่าจะแม่นซิมทุกคน โอ้ใหญ่เลยทั้งใหญ่ทั้งงาม โอ้งามงามงาม โอ้งามเลยทุกคน ปองามงาม โอ้ งามเลยทุกคน นี่ อ๋อ ด้านเทิงทุกคน ขึ้นมาด้านเทิง นี่ โอ้ โอ้ตัวนี้น่าจะเป็นกุฏิเก่า อ๋อ เก่าแก่เนาะ
เออ
<laughs> อ๋อโถ่ แต่สมัยข้าวฝรั่งมาจังเนาะ
คุณแหละสองร้อยปีเลย
อ๋อโถ่ ข่าวกะลีขอถ่ายเบิ่งได้เด้อ อ๋อโถ่
ว่าบูรณะขึ้นใหม่
โอ้ หอไตก็เฮ็ดใหม่เนาะ
เออ
โอ้ เป็นใหม่ดีๆเลยนี่
ไม่รู้ว่าสิ
ไม่ดูเนาะ โอ้
แค่
โอ้ ปรับปรุงใหม่เนาะ โม่
ปูนโตเขา
เพิ่นสิมุงหลังคาเอาหยังนี่มุง
คือเก่า
โอ้เอา กระเบื้องตัวเก่าเนาะ
มันบ่ให้เสียทรงเก่าเด้มรดกโลกเพิ่น
โอ้ โอ้เพิ่นขึ้นเป็น มรดกทางวัฒนธรรมหมดเนาะแถวนี้เนาะ โอ้แตะกี้มันเสะบ่นี่
แม่น
มันเสะได้ดึงใหม่เนาะ
ดึงมา
โอ้ สภาพ อันโครงสร้างดีดีเนาะ
อืม
บ่ทันอันจักดิปวกปวกบ่ได้ขึ้นเนาะปานใดเนาะ
มีเบิดแล้วใหม่
โอ้คักๆๆ อืม โอ้ สร้างสองคนนี่บ่ ว้าย โอ้ <laughs> โอ้ โอ้เสาไม้ดู่นี่เนาะอ้ายเนาะ
อืม ไป
คักอีหลีโอ้
ผมว่าเอทีก่อน ล่าสุด
สุดยอดเลย มีครูบาอยู่บ่วัดนี้
มีแต่ว่า
มีครูบาเนาะ โอ้ หลายองค์บ่
โอ้อยู่กุฏินี่ครับ
โอ้ยาวไปพุ่นเนาะ
แม่
อือๆ โอ้
นี่เพิ่นท่านเพิ่นเพิ่นมาอยู่ที่หัวลาย
อืมๆ ตัวนี้เป็นกุฏิเพิ่นบ่หรือว่าแนวใด
กุฏิ
กุฏิแต่เก่าเนาะ โอ้คักอีหลีกุฏิ ไม้มีแต่หนาๆนี่นะ
ต้องไปดูมันนะ
อืม โดย ส่งเพิ่นเฮ็ดแต่ แบบแต่กี้เนาะ โอ้ ปัดลมเพิ่นก็ เจาะเป็นรูเป็นรูโอ้คักเนาะ เพิ่นสิมุงกระเบื้องแบบเก่าเลยนี่ นี่กระเบื้องที่เพิ่นหมางลงมาทุกคน แบบเดียวกับอยู่หอไตนะ เป็นแผ่นเป็นแผ่นแบบอยู่หอไต แบบเดียวกับอยู่หอไตเลยทุกคน แผ่นตะกี้ โอ้หลายเป็นหลายเลยเพิ่นหมางลงมา โอ้ บ่าวเผยสิพามาเบิ่งโป่ง โป่งแต่สมัยกี้แต่ก่อนพุ่นเดะนี่ ป๊อดโธ่ นี่ ใหญ่เป็นใหญ่เลยทุกคน จนเหียนหมด โป่งแต่กี้ แกนไม่ดูเลย โอ้ไม่ดูสดๆเลยทุกคน ไม่ดู วัดนี่มันติดกับแม่น้ำคองเด้อทุกคน นี่ ติดกับแม่น้ำคองเลย เป็นวัดงามทุกคนวิวงาม เนาะ เพิ่นตั้งเป็นมรดกทางวัฒนธรรม ถือว่าวัดนี้เพิ่นขึ้นเป็นมรดก ทางวัฒนวัฒนธรรม นี่ งามสุดๆเลยทุกคน โอ้ งามงามงามเป็นวัดเก่าแก่ทุกคน ที่เพิ่นคนกับบ้านเพิ่น เป็นคนกับบ้านเมืองกลางเลยนี่ <coughs> โอ้หอไตนี่แต่ข้าวฝรั่งพุ่นเนาะ แต่ข้าวฝรั่งพุ่นป๊อโต นี่
นี่ก็เป็นวัดที่ระดับสองของประเทศ
โอ้
ระดับหนึ่งอยู่ไสอยู่เวียง
วัดเก่าแก่เนาะ
เออมันวัดเก่าแก่เขามาสร้าง
โอ้เพิ่นบูรณะใหม่
เขามา
กำลังมาเห็นได้นี่
ขุดค้นเห็นอันนี้ได้
หอไตวัดเมืองกลาง นี่โอ้ แต่ก่อน เขตเมืองจำปาสักนี่เจริญเนาะเจริญรุ่งเรือง เพราะว่า
เริ่มเลยดิเริ่มพัฒนาบ่ได้
เจ้า เจ้านั่นเจ้านี่เนี่ยมี มีแต่ผู้หลักผู้ใหญ่ผู้มีอำนาจ แต่สมัยก่อนเพิ่นอยู่ เพิ่นขึ้นเป็น มรดกทางวัฒนธรรมเนาะ
จะเบิ่งแต่เขาสร้างขึ้นเขายังบ่เปลี่ยนดินขอ
อืม
แต่ละวัดเขาเปลี่ยนบ่ได้เป็นกระเบื้อง รัดแป้งคือหายคือดินขอ แต่วัดนี้ก็บ่ให้เปลี่ยนรัด คันสร้างก็สร้างไปโลด
อืม
เอาแบบหมู่เก่ามัน
ถือว่าขึ้นเป็น มรดกทางวัฒนธรรมหมด วัดนี่โอ้ ตึกนั้นก็เก่าเนาะ ดินคอคือเก่า
ตัวนี้ศาลาตัวนี้
ศาลาหัวแจกเนาะโอ
นี่เด้ หอแจก้ เออเออ
พู้นเบื้องนั้นก็เก่าคือกันเนาะ
เออ
โอ้ครูบาอาจารย์เพิ่นอยู่เด้อทุกคนเด้อเบื้อง มีครูบาอาจารย์อยู่ มีหลายองค์ใช่เพิ่นว่า โอ้วัดนี่ งามเนาะติดกับ แคมคลองเลย ติดกับแคมคลองเลย ประตูไส้ สร้างขึ้นเมื่อวันที่หกเดือนสองพันเก้าร้อยเก้าสิบหกโอ้แต่พุ่นผู้ใด อ๋อตัว นี่ วิวงามเนาะ <laughs>
โคตรนี่คือกระซื้อ
งามเนาะคนว่าด้วยนะ
นี่ประตู โอ้ไปทางเรือทางหยังสำบายเนาะ
น้ำบัดใจ
นี่
แม่สตู
บัดยามน้ำขึ้นน้ำหยังนี่กัน
น้อยๆก็ไม่เจ็บ
ถือว่า เดินทางไปทางเรือทางหยังข้ามไปวัดนั้นวัดนี้ครับ เพราะว่าเขตนี่มัน
แจ็ค
วัดส่วนหลายมันติดกับแคมคลองทุกคน
ตกเปย
นี่โอ้วิวงามเลย ตัวนั้นแม่นยังหั่น
แจ็ค
เข้าใจหมอ
พวง
ฮะ
ดอนยังหั่น
ให้หา
ดอนว่าตัวนั้น
เออท่าเรือท่าแตง
ท่าเรือท่าแตง
อืม
ตัวนี้ดอนแดงวะนี่
จักเขา
เออ
โอ้ดอนแดงเด้อทุกคนนี่
มันบ่ดอนแดง โอ้ไป
เที่ยวเห็นนี่
อืมดอนแดง
ดอนใหญ่อีหลีรอได้เป็นไทยหมู่บ้านเลยนี่คันว่าดอนแดงนี่ พูน
อ่ะมันมีดอนตัวนี้แล้วก็มีมีขาม
ฮัลโหล อยู่บนหัน
สุดอยู่พุ่นทุกคนพุ่น
ไปอีกบ่
เดแต่ว่าเขาเฮ็ดบ่อนท่องเที่ยวใหม่
สุดอยู่พุ่น ดอน
โอ้
มีดอนตัวนั้นนี่
ดอนแดงดอนใหญ่
ดอนแดงดอน
แม่น้ำคลองเกี่ยวเลยแม่น้ำคลองอ้อมดอนเลย ดอนแดงทุกคน นี่
กูแน่มึงรู้
ถือว่าวัดบ้านเมืองกลาง เป็นวัดใหญ่เด้อทุกคนเด้อ วัดใหญ่เป็นวัดแต่เก่าแต่แก่ เพิ่นกำลังบูรณะหอไตร ครูอาจารย์เพิ่นมาอยู่หลายเด้อ โอ้งามหลายทุกคนวัดนี้งามหลาย วัดแต่สมัยก่อนวัดแต่ ข้าว ฝรั่งทุกคนเลย นี่ วัดบ้านเมืองกลาง เพิ่นกำลังบูรณะปฏิสังขรณ์ใหม่ มุงหลังคาใหม่หมดนี่ กุฏิของครูบาอาจารย์เพิ่นดึงใหม่เฮ็ดใหม่หมด งามดีทุกคน นี่ ตัวนี้หอไตร เอาบ่าวเผย สิให้เบิ่งแต่เพียงส่ำนี้ทุกคน ขออนุญาตกลับก่อนบัดนี้ ขอบอกขอบใจเบิดทุกคนเด้อที่ เข้ามาเบิ่ง กดติดตามช่องบ่าวเผยขอให้สุขมันร่ำรวย เนาะ โชคดีปีใหม่หมดทุกคนเด้อ